ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านจิกน้อย อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ชี้ให้ดูร่องรอยของกระปุกออมสินที่ยังพอหลงเหลืออยู่ หลังถูกคนร้ายงัดหน้าต่างเข้ามา ก่อนจะทุบกระปุกขโมยเงินเหรียญที่เด็กๆหยอดเก็บออมไว้ รวมทั้งมีกระปุกออมสินหายไปอีกกว่า 20 กระปุก เป็นจำนวนเงินทั้งหมดประมาณ 2-3 พันบาท นางสมัชญา จันทร์ดอกรัก ครูพี่เลี้ยงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านจิกน้อยบอกว่า ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมีเด็กจำนวน 31 คน อายุตั้งแต่ 2-4 ปี ส่วนใหญ่ผู้ปกครองจะมีฐานะยากจน ทางศูนย์ได้มีโครงการปลูกฝังให้เด็กรู้จักเก็บออม โดยให้ผู้ปกครองซื้อกระปุกออมสิน แล้วเขียนชื่อเด็กติดไว้ จำนวนเงินที่ออมแต่ละวันจะขึ้นอยู่กับผู้ปกครองจะให้เด็กมา หากผู้ปกครองให้เด็กมา 10 บาท เด็กจะซื้อขนม 5 บาท ออม 5 บาท หากได้มาโรงเรียน 20 บาท เด็กก็จะนำไปหยอดกระปุกออมสิน 10-15 บาทต่อวัน นางสมัชญาบอกว่า แม้เงินที่คนร้ายได้ไปจะไม่มากนัก แต่เงินจำนวนนี้มีความสำคัญต่อจิตใจเด็กและผู้ปกครองมาก เนื่องจากเงินที่เด็กออมได้แต่ละเทอม ผู้ปกครองมักจะเอาไปฝากธนาคาร หรือบางครั้งเงินจำนวนนี้ยังสามารถซื้อชุดนักเรียนตอนเข้าเรียนชั้นอนุบาล 1 ได้ หากช่วงนั้นผู้ปกครองขัดสน จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้าย ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ในละแวกศูนย์ เพื่อไม่ให้ไปก่อเหตุในลักษณะนี้อีก